<coughs> เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DeathDTman TV นะครับผม แล้วนี้เรากลับมาอยู่ในเกม League of Legends เกมโปรดของผมนะครับผม
The first step to transcendence.
<laughs> กับตัวละครที่แบบว่า เป็นเมนของผมเลยนะครับหลีซินนะครับ ถ้าใครอยากรู้ผมเก่งขนาดไหนก็ <laughs> ต้องดูอ้าวดูดิ คือผมเก่งถึงขนาดผมสามารถได้ตังค์นำเพื่อนนะคุณผู้ชมดูดิแถมโดน
Kneel before your god.
damage ก่อนเพื่อนดิ <laughs> ดูดิแข็งแกร่งสุดๆ แล้วดูตังค์ผมก็นำอ่ะ
Perfection is near. It will be mine.
<laughs> ทำไมเขาชอบเวทแล้วผมไม่เข้าใจนะคุณผู้ชมคิดไหมไอ้พวกนี้มันบ้าเวทอะคือคุณจะเวททำไมวะ ป่าคุณก็มี
You waste my time.
blue buff red buff คุณก็มีคุณจะมาเวทผมคืออะไร คุณเอาของผมไปแล้วคุณจะเก่งขึ้นเหรอ <laughs> หรือผมจะอ่อนแอลง ไม่เข้าใจ เสร็จแล้วอัพหนึ่งก่อนนะครับผม ถ้าเกิดอัพสามให้ไปฟาร์มตรงนี้นะครับผมถ้าอัพหนึ่งให้ฟาร์มปูนะไอ้ยกบ <laughs> คนละตัวแต่ว่าอาจจะเป็นสัญชาติเดียวกันกันนะสัญชาติปูไง
I move with purpose.
ปูกบไงกลายเป็นกบ <laughs> คือผมกำลังคิดอยู่นะผมจะ gank lane ไหนดี หลบ เรียบร้อย
Now that is what I want to see.
เออ คุ้มอยู่นะ สวย <laughs> เตะอัดกำแพง
Perfection is near.
ไปเลยนี่
Feel the might of the heavens.
สวยแคทเอาดิเพื่อน
Ally slain.
ปึ๊บ
Target marked.
สวยแคทอย่างนั้นแหละ เฮ้ย แย่ละ ผมช่วยไม่ได้ดิ โอ้ยสวยรอดอยู่นะ
I will conquer like the flame.
ฟรีคิวเอ้ยฟรีบารอนเอ้ยฟรีมังกรอะไรทั้งอย่างอะเอาทั้งอย่างดิ
A thousand battles, a thousand victories.
เฮ้ยถอย สวย
Behold
บ๊ายบา
God.
ยลาก่อน
Godhood is
<laughs> เอา what เอาไหมเรา เรียบร้อย <laughs> บ๊ายบายพิวไหมผมพิวไหมชมผมหน่อยดิ <laughs> เราซ่อนอย่างนี้ทันนะ คือเขาไม่รู้หรอกเชื่อผม เตะซ้ำไม่ต้องเล่น <laughs> แตกเอ้ย มีคนมาว่ะ <laughs> ใครช่างหัวบอม เอามังกรก่อนสบายแล้วทีนี้
Ally slain.
ทางนี้เพื่อน
Enemy double kill.
Behold the power of a god.
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
Ally slain.
เฮ้ยได้ไหม
Brings me one step closer.
Enemy double kill.
เรียบร้อยสวย นี่
A thousand battles, a thousand victories.
Slain.
My might and
กลับบ้านกลับบ้าน
Ally slain. Enemy slain.
Kneel before your God.
สวย
The sun. Attack Baron. Killing spree. Attack Baron.
You
Retreat from Baron.
unremarkable.
Attack Baron.
Perfection is near. It will be mine.
Engage.
เอา
Shut down.
Feel the might of the heavens.
You are on a killing spree. Ace.
เอาโอ้โห
Your team has slain Baron Nashor. Ally slain. Enemy slain.
กลับบ้านก่อนทุกคน
Behold.
ถอยออกมาเร็ว นะ
I will conquer.
สวย
You have slain an enemy.
กลับ
Ally slain. Way. Danger. Attack the turret. Attack this champion. Danger. Engage. Danger.
ไปเลยไปหนึ่ง
Each battle brings me one step closer to perfection.
Engage. Enemy turret destroyed. You are on a killing spree.
Perfection is near.
Enemy killing spree.
It will be mine.
Ally slain. Ally slain.
I will.
เออต่อย
Enemy turret. Attack the Nexus.
ต่อยป้อมเพื่อน
Engage.
สวย
Kill.
<coughs> เอาแล้วครับก็จบแล้วสำหรับเกม League of Legends Wild Rift นะครับผมอาจจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะเพราะว่า พี่ผมเข้ามาตอนที่ผมอัดผมเลยไม่ได้พูด แต่ว่าก็ชนะนะ